สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ผมอยู่ ปากทางเขาบ้านโกธานะครับ วัดโกธา บ้านหนองบัวหลวงตำบลหนองอึ่งอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวสิพา พ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่งสถานการณ์น้ำท่วมนะครับของ บ้านหนองบัวหลวง หรือว่าวัดโกธานะครับพี่น้องครับผมเนี่ยไปเห็น มีน้ำขึ้นสูงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับว่า น้ำสิสูงบอนะครับทางเขาวัดโกธานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวมาถามมันเบิ่งว่าไปได้บ่ครับเนี่ย ไปได้บ่ล่ะครับเนี่ย
บ่ครับ
สูงสูงแห้งบ่
โอ้เพียงอันน้องนี่ครับ
เพียงล่องไปเบิ่งแล้วบ่
โอ้ยผมก็อันนี้ทุกมื้อ
ผ่านทุกมือบ่
ผมมาส่งเมียผมซื่อๆรถใหญ่ก็ไปบ่ได้แล้ว
บ่ ไปว่าได้แล้วบ่อ่ะเดี๋ยวผมสิไปบ้านทางในนี่บ้านโกธาบ่ครับเนี่ย
แม่นแม่น
วัดบ้านโกธาบ่อยู่ทางในเนี่ย
แม่นครับ
บ้านโกธาคือคือมีชื่อว่าบ้านหนองบัวหลวงอหย่างอย่างหนึ่งอยู่นี่
อ๋ออันนี้ก็
ทางเดียวกันบ่
มันมันแบ่งออกซื่อๆแบ่งออกเป็น
อ๋อแบ่งซื้อบ่ครับแต่สรุปแล้วคือบ้านโกธาเนาะบ้านเนี่ย
ครับ
เอาโอเคเอาขอบคุณครับไปคุณผู้ชม เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์ไปสำรวจเบิ่งนะครับว่าน้ำมันสูงสูงแท้บ่นะครับคุณผู้ชม ถ้ามันสูงผมก็สิเลี้ยวรถกลับนะครับโอ้ปลาหลายครับพี่น้องครับปลาแลนกระโดดดงเดงดงเดงเลยพี่น้อง ปลาหลายแห้งครับพี่น้องครับ โคตร ปลาแลนกระโดดดงเดงนี่นะครับทางเขาวัด บ้านโกท่านะครับคุณผู้ชมครับ สองฝากฟังเขากำลังงามเลยครับเขียวขจีโอ้ยปลาหลายแห้งพี่น้อง ครับเขามาได้หนีนะครับเพิ่นก็สิมีป้ายเขียนบอกว่าจังใดนี่น้ำท่วมถนนขับรถด้วยความระมัดระวังรถเล็กต่ำน้ำลึกไม่ควรผ่านเพิ่นว่านะครับคุณผู้ชมครับ เพิ่นมีป้ายบอกไว้เตือนไว้อ่ะผมสิล่องๆ ไปเรื่อยๆเบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับถ้ามันสูงแห้ง ผมก็สิเลี้ยวรถกลับนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวล่องไปเบิ่งนะครับว่ามันสิสูงฮอดซ้ำใดนะครับ ทางเขาวัด ทางเขาบ้านโกท่านะครับคุณผู้ชมโอ้บรรยากาศ ใส่ม่องได้เลยสบายเลยครับพี่น้องครับ น้ำสูงไปเรื่อยครับพี่น้องครับมอเตอร์ไซค์ผม Honda Wave นี่จะไปได้บ่เนี่ย โอ้แต่ว่า สูงไปเรื่อยๆแล้วครับคุณผู้ชมครับ ลักษณะนี้น้ำไหลพร้อมนะครับคุณผู้ชม โอ้ มาตรงนี้นี่สูงสูงเลยครับคุณผู้ชมครับไปไปบ่ได้แล้วครับคุณผู้ชม ผมต้องเลี้ยวรถกลับแล้วล่ะครับพี่น้องครับเพราะว่า เดี๋ยวถ้ารถเครื่องดับนี่ยากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มเครื่องเครื่องได้ยินเสียงรึกๆเลยครับพี่น้องครับ สรุปว่าบ้านโกทานะครับ จากถนนหลวงถนนใหญ่สองศูนย์แปดสามเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ มาจากราษีไศลนี่ รถเล็กผ่านบ่ได้นะครับคุณผู้ชมหรืออาจจะเป็นรถใหญ่ก็อาจจะผ่านบ่ได้นะครับ ถ้าเข้าไปลึกๆครับพี่น้องครับ ผมก็เลยเลี้ยวรถกลับออกมาแล้วนะครับ พี่น้องครับเพราะว่าท่วมสูงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมจากแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและก็ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ